สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้ง สำหรับเกมที่รู้ว่าเกมอะไรนะครับผมในครั้งนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับบอส raid นี่คือหน้าตาของบอส raid นะครับให้เราดูนี้ ตรงนี้ก็คือ จำนวนครั้งในการโจมตีตัวเลขคือวันเวลาใน วันเริ่มในวันสิ้นสุด นี่ก็คือระดับมี normal hard very hard hardcore แล้วก็ extreme นะครับผมมีหลายระดับให้เลือกในแต่ละระดับนั้นจะมีรางวัลที่แตกต่างกันออกไป นั่นก็คือเหรียญ นี่ครับเหรียญนี่เอาไว้แลกของรางวัลได้ แล้วก็ความแข็งแกร่งของบอสและเลือดบอสก็จะแตกต่างกันออกไป ซึ่งรางวัลที่เราจะได้รับในแต่ละซีซั่นหรือว่าในแต่ละรอบ หนึ่งเลยก็คือ เราจะได้ ตุ๊กตาเอาไว้ประดับในห้องคาเฟ่ของเรารวมถึงเหรียญแล้วก็ เกมด้วยนะครับ ต่อไปเลยคือ เราจะได้ ของในแต่ละ แต้ม นะ จะมีแต้มอยู่นะอันนี้คือ2 ล้าน อันนี้คือ1.7 ล้านแล้วก็อันนี้คือ2.5 ล้าน แต้มนี่คือสะสมในแต่ละรอบบอส ที่โจมตี อันนี้คือส่วนบุคคลนะอันนี้คือเป็นแรงของทุกคน นี่คือ แรง ที่เขาทำกันไว้ว่าแต้มเท่าไหร่กันแล้วในปัจจุบัน ผมก็อยู่ที่51,000โคตรกาก 51,000ผมก็อยู่ในประมาณ silver ก็คือจะได้ตุ๊กตา2ตัว บรอนแล้วก็ silver รวมถึง450เฮ้ยใจเย็นเดียวพูดรัวที่ไหน425เหรียญแล้วก็800 gem นะครับ โอเคครับผมซึ่งข้อสังเกตก็คือบอสในแต่ละรอบนั้นจะมาพร้อมกับตู้กาชาที่สีเหมือนกับบอส ในที่นี้บอส ไกเทน นะครับสีของเขาก็คือสีแดง นะ ซึ่งตรงกับมิกุที่ก็คือสีแดงเช่นกันมันเป็นการตลาดของเขาก็คือถ้าคุณอยากจะโจมตีบอสตัวนี้เข้าคุณจะต้องไปสุ่มกาชาให้ได้ตัวละครในปัจจุบันนั้น พอเข้าใจใช่ไหม อย่างเช่น อะไรดีบอสคุโระสีของเขาก็คือสีน้ำเงิน นะซึ่งจะมี ตัวละครบางตัวที่เป็นสีน้ำเงินในซีซั่นก่อนหน้า อันนี้เดี๋ยวกูโบน่าจะได้เห็นกันเองแหละ ผมอธิบายไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เพราะว่ามันยังเป็นอนาคตของในเซิร์ฟของคุณไง อันนี้เป็นแค่ข้อสังเกตเท่านั้นนะไม่ต้องซีเรียสอะไรมาก เดี๋ยวผมจะเข้าไปโจมตี วันเล่นให้ดูนะกันว่าภายในเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรเมื่อเข้ามาที่ภายในก็จะสามารถที่จะ เลือกทีมของคุณแล้วก็ setting ทีมของคุณได้ตามสะดวกทุกอย่างเหมือนกับเป็นการโจมตีหรือว่าเป็นการเล่นปกติไม่มีอะไรที่แตกต่างไปกว่านั้นแต่สิ่งที่แตกต่างคือเราใช้ตั๋วเมื่อกี้ในการเข้าไปเล่น นะ
楽しかった。
仕方ない。実力行使で。
準備完
私の耳はごまかせません。
ありがとう。
支援、
びっくりさせてあげるからね。
十分受け取った。行くよ。
素敵な出来。
あなたの狙いは
ありが
すべて把握しました。
とう。ドキドキする時間がやってきたよ。食事の効果ですね。
支援。ドローン作動開始。発見。行くよ。エンカウント。
十分受け取った。
リンクします。パターン分析中。あなたの狙いは十分受け取った。
食事の効果ですね。すべて把握します。
そこ。
食事の時間ですよ。
ありがとう。
ありがとう。
行くよ。敵、
食事の効果ですね。
支援、十分受け取った。
ポップコーンみたい。
そこ。
びっくりさせてあげるからね。
エンカウント。ありがとう。リンクします。敵、
トレーニングとはいえ、容赦はしない。
発見。市民行為。
食事の効果ですね。
十分受け取った。そこ。
びっくりさせてあげるからね。
敵、発見。
おいしく召し上がれ。
全力で行く。ありがとう。
ありがとう。
あなたの狙いは十分受け取った。
くらえパン。
把握しました。
面白い。
発見。エンカウント。
ありがとう。
全力で行く。
逃がさない。
支援、
準備完了。
十分受け取った。敵、発見。
栄養満点の料理です。
あなたの狙い
ありがとう。
すべて把握しましたよ。行くよ。苦しむのは慣れてる。
食事の効果ですね。
支援、市民十分受け取った。全力で行く。
びっくりさせてあげるからね。
エンカウント。ありがとう。リンクしま。ああ、まだいるの。
ポップコーンみたい。
เมื่อสิ้นสุดบอส ก็จะออกมาถ้าหากคุณพ่ายแพ้อย่างเช่นในกรณีของผมก็คือผมไม่สามารถที่จะโจมตีบอสในรอบที่2ได้สำเร็จแต่คุณไม่ต้องกังวลไปนะครับผมเพราะว่าบอสนี้สามารถโจมตีได้หลายครั้งถ้าหากคุณเข้าไปครั้งแรกแล้วแต่ว่าจะมีเวลาจำกัดประมาณ1ชั่วโมงอย่างเช่นในกรณีของผมก็คือ เหลือ56นาที เลือดบอสก็จะเหลือประมาณเท่าไหร่วะ10 ล้าน 6นะเหลือล้าน 6ประมาณนั้น แต่ข้อจำกัดอีกข้อนึงก็คือตัวละครที่เข้าไปแล้วเนี่ยไม่สามารถจะเข้ารอบ2ได้ ไม่เหมือนกับ Kingdom Story ที่คุณสามารถที่จะใช้เหรียญตราในการ reset ของตัวละครนั้นได้ นะ ไอ้เหี้ยอยู่เงื้ออ้างอิงเกมอื่นเฉยเลยเว้ย เห็นไหม ไม่สามารถที่จะเอาตัวละครซ้ำ เข้าโจมตีได้ ดังนั้นให้คุณ เรียกว่าวางแผนให้ดีว่าจะเอาตัวละครชุดไหนโจมตีใน wave ใด ของผมก็คือเอาทีมหลักเนี่ยเอาไว้ wave 2
楽しんでね。さてと。少しだけ怒ってますよ。
まだ終わらないわよ。ターゲットは距離は十分です。残り一つ。
覚悟。現在の状況と条件。よし、これは勝ちね。
私の計算は完璧。
まだ終わらないわよ。
支援を確認。だけ。
お待たせしました。そろそろお腹すいた。まだ終わらないわよ。
覚悟、ターゲットは確認した。
覚悟さて、
まだ。
悩む。よし、これにしよっと。
覚悟。
ほっかほかの榴弾、いきます。くよー。
まだ終わらないわよ。
もう一度です。さて
合理と理性はなし。
覚悟。力が湧いてきた。
まだ終わらないわよ。
ミュージックスタート。
覚悟。
夏の美食をめぐる旅はまだまだこれからだよ。
โอเคผมเมื่อจบแล้วนะครับ ก็ระบบจะทำการคำนวณแต้ม rank ก็คือ ranking point ของเราให้ เหมือนเมื่อกี้ที่คุณจะได้เห็นแต่ว่ามันเร็วไปหน่อยโอเค แล้วก็ได้เห็นว่า ตัวอวยของผม ทำงานได้ดีมาก ซึ่งผมก็ไม่ใช่แนะนำว่าให้มีนะ แต่ถ้ามีก็มันก็ดีไง มันแล้วแต่คนนะข้อเดียว โอ้โห โอเค เมื่อเราจบรอบเราก็จะได้เหรียญตามที่เขากำหนดไว้ โอเคผมแต้มของผมก็บวกมาประมาณ6ล้านใช่แล้ว summary ทั้งหมดก็คือ88ล้านนะ โอเค เราสามารถเข้าไปเล่นได้อีกครั้งได้แต่ผมที่ไม่เล่น Extra เพราะว่าไม่ไหวแค่นั้นเองทีมผมไม่ไหว เมื่อคุณชนะแล้วหนึ่งรอบคุณสามารถที่จะ ใช้ตั๋วผ่านด่านได้เลย ค่อนข้างที่จะประหยัดเวลา โดยแต้มก็ได้เหมือนเดิมนะมันไม่แตกต่างอะไรกันมากแค่เรา skip การต่อสู้ไปเท่านั้นเอง เห็นไหมเมื่อกี้88ล้านอันนี้กลายเป็น101ล้านละ แล้วก็มารับของรางวัล เมื่อแต้มเราถึงเกณฑ์แล้วนะ เก ของรางวัลผมก็รับมาแล้วก็ถือว่าสิ้นสุดก่อนกำหนด อีก2วัน โดยเนื้อหาก็มีประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราจะว้าไปที่รางวัลเลยแล้วกันว่าไอ้ตุ๊กตาหน้าตามมาเป็นอย่างไรโอเคครับผมและนี่คือหน้าตาของ รางวัลในแต่ละรอบบอสนะครับอันนี้คือบอสตัวอะไรสักอย่างหนึ่งก็ <laughs> ลืมไปแล้วแหละอันนี้คือ ไกเซนเมื่อกี้แล้วก็อันนี้จะเป็นอะไรลืมแล้วนี่คือคุโระเนาะ บอสเชียนี้แม่งเกลียดเลย เอ๊ะยังมีอีกด้วยนี่ เห็นปะ อันนี้คือสีบรอนซ์ อันนี้คือ silver ลักษณะก็ต่างกันนะ เหมือนอันนี้จะเป็นซีซั่นแรกที่ผมเล่นแล้วก็อันนี้คือซีซั่นต่อไป ที่เพิ่งผ่านมา ไม่เคยได้สีทอง <laughs> ไม่เคยได้สีทองเลย <laughs> สู้ใครไม่ได้เลยแล้วจะมีความยิบยับ เป็นเอกลักษณ์เนาะ มา รู้สึกว่าสวยน่าสะสมส่วนบอสซีซั่น1เนี่ยจะเป็นบอสอะไรบอส บิน ไอตัวคล้ายๆเหมือนหนอนอะหนอนมังกรหนอนอะไรอย่าง ลืมรับ ถ้าคุณ จบซีซั่นแล้วเนี่ยวันที่16เนี่ยประมาณวันที่17เนี่ยให้คุณเข้าไปรับเลยนะถ้าไม่เข้าไปรับมันจะหายไป เหรียญคุณก็จะหาย ไอเครื่องประดับตรงนี้ก็จะหายไปแล้วก็เจมก็จะหายนะ สมมติคุณเข้าไปรับเนี่ยก็คือ หน้ากิจกรรมเลยหน้าที่คนเข้าไปหน้าสู้บอส แต่ มันจะแตกต่างไปจากที่การ เข้าไปโจมตี ผมใช่ไหม ให้ถึงก่อนให้ถึงเวลาเดี๋ยวคุณจะรู้เองว่าทฤษฎีเนี่ยยังไงมันก็งงกับปฏิบัติอยู่แล้ว สำหรับวันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับผมครับ
Captain on the bridge.